สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Ace ช่องสำหรับคนรักรถทุกคนที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกรีวิวและอัปเดตรถใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้าคุณไม่อยากพลาดรถรุ่นใหม่แบบจัดเต็มทุกมุมมอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Ace ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ Auto Ace จะพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสายพันธุ์แรงที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ 2025 Isuzu D-Max 400Hp กระบะตัวแรงที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนทุกมิติของตลาดกระบะในเมืองไทยไปเลยครับ มาดูกันว่ากระบะคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เริ่มกันที่เรื่องขุมพลังกันก่อนเลย Isuzu สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆ ด้วยการเปิดตัว D-Max รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3.0 ลิตรที่ได้รับการอัปเกรดพิเศษจนสามารถเค้นแรงม้าออกมาได้ถึง 400 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดทะลุ 600 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงระดับซูเปอร์คาร์กันเลยทีเดียวครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้มาแค่ตัวเลขสวยๆ เท่านั้น แต่ยังให้การตอบสนองที่รวดเร็วทันใจ การเร่งแซงในช่วงความเร็วสูงทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ต้องกลัวอาการอืดหรือรอรอบอีกต่อไปอีกทั้งยังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะที่พัฒนามาใหม่เพื่อรองรับแรงม้าระดับนี้โดยเฉพาะ ทำให้การส่งกำลังลื่นไหลนุ่มนวลและต่อเนื่อง โครงสร้างตัวถังของ D-Max 400 HP รุ่นนี้ถูกเสริมความแข็งแรงเป็นพิเศษใช้เหล็กกล้า High Tensile Strength แบบใหม่ทำให้ทนทานต่อแรงบิดและแรงดึงได้สูงขึ้น แต่ยังคงน้ำหนักที่เบาลงช่วยให้การควบคุมรถคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แม้จะต้องเผชิญกับสภาพถนนที่สมบุกสมบัน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง ส่วนด้านหลังใช้แหนบแผ่นซ้อนแบบใหม่ที่ออกแบบพิเศษ ช่วยให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเยี่ยม ขณะเดียวกันก็ยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ประจำวันได้แบบสบายๆอีกด้วย D-Max 400 HP ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4WD ที่สามารถปรับโหมดได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็น 2H 4H หรือ 4L พร้อมด้วยระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้า ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการตะลุยเส้นทางโหดๆ ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหินลื่นๆ ก็เอาอยู่สบายมากครับ ในเรื่องดีไซน์ภายนอกบอกเลยว่า Isuzu จัดเต็มมาแบบไม่มีกักตัวรถมีการออกแบบใหม่หมดทั้งคัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมรมดำ ไฟหน้า LED Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว L ที่ดูทันสมัยมากๆ ฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มมิติความบึกบึน ด้านข้างมีโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตเต็มขั้นล้อแม็กอัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่จับคู่กับยางออลเทอเรนที่พร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง ด้านท้ายรถก็ออกแบบใหม่หมดเช่นกัน ไฟท้ายเป็นแบบ LED ลายเส้นแนวนอนฝากระบะท้ายติดตั้งสปอยเลอร์ขนาดเล็ก และยังมีบันไดข้างเสริมมาให้ช่วยให้การขึ้นลงกระบะสะดวกมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร D-Max 400 HP ก็น่าสนใจไม่แพ้ภายนอกเลยครับ เมื่อเปิดประตูเข้าไปจะพบกับการออกแบบที่ผสมผสานความหรูหราและสปอร์ตได้อย่างลงตัว วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้เกรดพรีเมียมเดินตะเข็บด้ายสีแดง เบาะนั่งคู่หน้าแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางรองรับสรีระอย่างดีเยี่ยม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ มาพร้อมแป้น paddle shift ด้านหลังสำหรับเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเอง หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมจากแบรนด์ดัง ให้มิติของเสียงที่ชัดเจนและหนักแน่น มาตรวัดเป็นแบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ตามโหมดการขับขี่ พร้อมระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นบนกระจกหน้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและไม่ต้องละสายตาจากถนน ในเรื่องของเทคโนโลยีและความปลอดภัย D-Max 400 HP อัดแน่นมาด้วยระบบทันสมัยอาทิระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และกล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบป้องกันการพลิกคว่ำเรียกได้ว่าจัดเต็มทุกระบบความปลอดภัยที่รถกระบะระดับพรีเมียมควรมีเลยครับ มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอยากรู้ นั่นก็คือราคา 2025 Isuzu D-Max 400 HP คันนี้เปิดตัวที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 1,690,000 บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ และ 1,790,000 บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ทั้งในด้านความแรง เทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ให้มาแบบจัดเต็มขนาดนี้ Isuzu ยังเปิดตัวแพ็กเกจเสริม Performance Package สำหรับคนที่อยากได้ความโหดขึ้นอีกขั้น ด้วยชุดช่วงล่างแบบสปอร์ตปรับระดับได้ เบรกชุดใหญ่จาก Brembo และล้อแม็กฟอร์ดน้ำหนักเบาพิเศษ โดยมีราคาแพ็กเกจเสริมนี้อยู่ที่ประมาณ 250,000 บาทเพิ่มเติม ทางบริษัทรับประกันตัวรถนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมโปรแกรมบำรุงรักษาฟรี 5 ปี ซึ่งถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่กำลังมองหากระบะสมรรถนะสูงมาใช้งานสักคัน สำหรับใครที่สนใจตอนนี้ Isuzu เปิดรับจองแล้วที่โชว์รูมทั่วประเทศ โดยมีสีตัวถังให้เลือกถึง 6 สีได้แก่สีขาวมุก สีดำเมทัลลิก สีแดงพิเศษ สีเทาไทเทเนียม สีเงิน และสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งแต่ละสีก็จะมีรายละเอียดการตกแต่งที่แตกต่างกันเล็กน้อย เพิ่มความเฉพาะตัวให้กับรถแต่ละคันได้เป็นอย่างดี จากทั้งหมดที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่า 2025 Isuzu D-Max 400 HP ไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดาแต่เป็นรถที่รวมเอาความแรงความหรูหราเทคโนโลยีและความปลอดภัยไว้ครบจบในคันเดียว ใครที่กำลังมองหากระบะที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน ไม่ควรพลาดรุ่นนี้เป็นอย่างยิ่ง และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว 2025 Isuzu D-Max 400 HP จาก Auto Ace ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Ace เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ